สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูดาเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องการเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงานซ้ำไม่สิ้นสุดนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ คำสั่งลูปคืออะไรนะมีใครยังจำได้อยู่ไหมคะ คำสั่งลูปคือคำสั่งควบคุมให้ทำงานซ้ำในส่วนที่เรากำหนดนั่นเองค่ะ ในส่วนของวันนี้การเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงานซ้ำไม่สิ้นสุดก็คือการเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงานซ้ำจนกว่าจะตรงตามเงื่อนไขที่ต้องการ หรือทำงานซ้ำไม่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกล่องคำสั่งที่ใช้ในโปรแกรม Code dot org กันอีกครั้งนะคะ เดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง หันไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง หันไปทางขวาหนึ่งครั้ง ทำซ้ำจำนวนรอบที่กำหนดนะคะ และทำซ้ำจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ โดยกล่องคำสั่งในการเขียน Code dot org วันนี้นะคะ คุณครูจะใช้กล่องคำสั่งทำซ้ำจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดค่ะ ตัวอย่างการใช้กล่องคำสั่งนะคะ จากสถานการณ์ นักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรมให้ซอมบี้เดินไปเก็บดอกทานตะวัน นักเรียนต้องสั่งให้ซอมบี้เดินไปในเส้นทางใด จากสถานการณ์นะคะ เราจะต้องสั่งให้ซอมบี้เดินไปข้างหน้า ห้า ครั้งค่ะ โดยใช้คำสั่งดังนี้ค่ะ เมื่อนำคำสั่งมาเรียงต่อกันนะคะ จะพบว่ามีการใช้คำสั่งทำซ้ำเดินไปข้างหน้า ซ้ำกันไปเรื่อยๆ จนกว่าซอมบี้จะถึงดอกทานตะวัน จึงถึงจะหยุดเดินนะคะ แสดงว่ามีการทำงานซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรเปลี่ยนมาใช้กล่องคำสั่งให้ตัวละครทำงานซ้ำไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้ค่ะ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อฝึกเขียนโปรแกรม Code dot org เพื่อฝึกใช้คำสั่งแบบทำงานซ้ำไม่มีสิ้นสุดหรือคลิกที่เว็บไซต์ด้านล่างได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนฝึกใช้คำสั่งแบบทำซ้ำไม่มีสิ้นสุดแล้ว ให้นักเรียนทำกิจกรรมหน้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ได้เลยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ